เพิ่นเกี่ยวเขาฟาดขอบ่ได้ค่อยมีเวลาเขาเมีย
กลับมาเฮ็ดอีก
เกี่ยวเองกลัวเอง
กู้เอาเอง
ลูกไส้ข้าดำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขูสุขคนของผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น บรรยากาศวัดจันทร์นะครับเนาะตอนแรงๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มี แบบว่าเขาเจ้ามาขายปลานิ่นหน้าบ้านพี่น้อง เพิ่นประกาศขายปลานิ่นก็เลยได้โอกาสซื้อปลานิ่น ซื้อของไปฝากย่ายนะครับเนาะฝากแม่ซานหน่อยครับอยู่ทงหน้าครับผมเพิ่นเกี่ยวเขาอยู่เพิ่นมาเวลาออกมานะครับพี่น้อง เพิ่นมาขายโลละแพงนะครับโลละ65 บาท ก็เลยถือโอกาสซื้อปลานิ่นไปฝากคนอยู่หน้านะครับเนาะหน้าเพิ่นกับไกลจากบ้านสร้างน้ำมัน20กิโลครับพี่น้องได้สร้างนาทีไปซื้อของซื้อกาแฟซื้อนมไปฝากเพิ่นพี่น้องเบิ่งปลานิ่นแล้วกันครับตัวงามๆเลยพี่น้อง นะกิโลละ65 บาทตัวงามๆครับผม ปลาทุกครับวันทุกครับวันทุกครับทุกครับแล้วทุกครับทุกครับ
เล่นดินมุนอุ้ยปุ้ยอยู่
เล่นดินเท่ากันแล้วพี่น้องละ ปลาไปหายาเนาะหายาเนาะเนาะครับปลาดิน โลละ65 บาทพี่น้องแล้วนี่พอซื้อให้เพิ่นให้แม่ไปต้มมาแรงพูละโต อันนี้สร้างน้อยก็สิต้มกินอยู่นี่มันอยู่บ้านครับผมอันให้แม่เพิ่นต้มกินอยู่หน้าเพิ่นค่าเกี่ยวเขากู้เขาอยู่พี่น้องก็เลยมื้อเวลามากก็ดีไปซื้อนมซื้อกาแฟไปฝากเพิ่นพี่น้องฝากคุณแม่ บ่ได้ออกไปได้ไปหาเพิ่นจักเที่ยครับผมค่าเลี้ยงงานด่วนนะครับ ก็ดีถือโอกาส ใส่ถุงให้ใส่ถุง ป่า หายาลูกเนาะหายาเนาะหายาเอาตัวใหญ่เลยครับ
เอาตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่ต้มใส่คาห้องไข่หมดแล้วพี่น้อง
ว้าย
ตัวใหญ่เลยนะครับ สับต้มแมลงเดี๋ยว เอาไปฝากเพิ่นเดี๋ยวไปซื้อนมกาแฟกันพี่น้องเดี๋ยวพบกันอยู่หน้าพี่น้องเด้อ
ตัวใหญ่ป่านนี้สองเข่ากินอิ่มอยู่ดอก
<laughs> ป่า
ไอ้หิวหิวหิว
เออไปหายาบ่ลูกหายาหายา หายา
ป้า
แวะซื้อนมกาแฟครับผม แวะซื้อนมแวะซื้อกาแฟไปให้เพิ่นกินมันไม่เวลาออกมาครับผมครับ ไปฝากเพิ่น เนี่ยเบื้องทางเขาหน้าครับพี่น้อง อันนี้เป็น ทงหน้าครับผมทางเขาหน้าครับปลาอ้อยปลาอ้อยเพิ่นพี่น้องนั่นปลาอ้อยเพิ่นแม่ครับผม เป็นป่าอ้อยของคุณแม่นะครับเนาะเพิ่นปลูกอ้อยอยู่ให้อยู่หน้าครับผม แต่บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นห้วยเป็นโพงครับพี่น้อง เป็นห้วยเพิ่นก็ใส่บ้องอยู่นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับบริเวณหน้าเพิ่นเกี่ยวเขา มองหันมันเกี่ยวมือมองหันลงมาได้ครับผมมองบริเวณหน้าเพิ่นมองนี้เป็นทางเขาครับผมทางเข้าบริเวณทุ่งนานะครับเนาะ ไปน้องปะ ทำหน่อยเอามอเตอร์ไซค์มาครับผมนี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจมา ก็สิซื้อมีซื้อน้ำโค้กพี่น้องซื้อน้ำโค้กนะครับเนาะครับน้ำโค้ก ครับน้ำโค้กแล้วก็น้ำชา จิบน้ำชาจังหน่อยครับพี่น้อง ตอนนี้ตะเวนก็ตกดินแล้วครับผมค่ำแล้วพี่น้องตะเวนตกดินค่ำแล้ว บ่ได้มาหาเพิ่นตะดนแล้วครับผม มากับมาแบบบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังครับผม มาตลาดสุดก็เก็บเห็ดตะพุ่นล่ะพี่น้องมาเก็บเห็ด เพิ่นก็เข้าไปบ้านนะเพิ่นก็แวะไปเล่นน้ำสินะครับผมก็ค่าเย็บผ้านะครับเนาะ งานเร่งด่วนครับผมบ่ได้มาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องปะไปเล่นอยู่หน้าเอาปลาไปเพิ่นต้มแรงครับผม พี่น้องทางเขาหน้าพี่น้องนะ <laughs> ไป ครับพี่น้อง มาหอดแล้วครับผม น้ำแข็งเฮียพี่น้องหันขี้ทางมาน้ำแข็งเฮีย <laughs> มาลงโป่งเป้งครับผมนะครับมาหอดบรรยากาศ บ้านสวนแล้วครับพี่น้องนะครับ ข้างหลังกำลังฟาดเขาอยู่ครับพี่น้องฟาดเขาอยู่ กำลังฟาดเขาอยู่ ไปเอาปลาไปเพิ่นกิน โอ้ให้จังนอนนี่เนาะ
ฟาดเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณเมียครับผม นี่แหละเพิ่นมาขายอยู่น้ำบานโลละ50 บาทเลยตัวใหญ่ๆนี่ครับผมคุณพ่อฟาดเขาเข้ากันแล้วครับ
มันนั่นนั่น สวัสดีค่ะพี่เดียวพ่อ
สวัสดีครับผม
มาเบิ่งเขาพี่น้องนะมาเบิ่งเขา บ่ค่อยเห็นได้พี่น้องนี่มันตั้งแต่สมัยโบราณเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เออเฮ็ดแบบแต่เก่าเฮานี่ล่ะ
แต่ตะเก่าแต่หลังพี่น้องนะ ฟาดโซ่ดูคุณพ่อฟาดโซ่ดู
เฮ็ดแบบแต่เก่าเฮานี่ล่ะ
ฟาดโซ่ FC เบิ่งดูบ่ค่อยเห็นได้คุณแม่เนาะ คุณแม่
ลูกค้า
เขาเจ้าบ่ค่อยฟาดได้ทุกมื้อเขาจะมีแต่สีครับอันนั้นเนาะเห็นไหมพี่น้องนะ
แม่น
ฟาดเอาอันนั้น
โอ้งามเม็ดของแม่งามๆพี่น้องนะ
300พ่อลองมึง
ครับผม
ตามรอยพ่อตามปรัชญาพอเพียง
ให้ทดสอบเบิ่งดูจักบัดดู
อันนั้น ก้อนสิฟาดมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้คือข้าวมักเฟืองความหมายว่า
มักคันจะหอมแมันบ่
มาให้มันนั่นเป็นเม็ด
มันจะนุ่มจะเหนียวกว่ากันแบบแต่เก่าเฮาขึ้น้
โอ
ตามร้อย
ร่อมแล้ว
คือจากสมัยโบราณเนาะ
ตามร้อย
แม่น
เดี๋ยวจะเอาขี้งัวไปทาเป็นลาดเขาจะเห็นสิบ่โอ
พ่อ
แม่นสมัยตะกี้ต้องมักอบเขาไว้ก่อน
้
โดยบ่ต้องเอาไอโอโซนอบความร้อนทั้งใดเลย อันนี้คืออบธรรมชาติ
ครับผม
ความเหนียวความนุ่มมันสิยังคงเบิด
โอ
เวลาเป็นข้าวสารมาเป็นสีมา
้
จะนุ่มจะเหนียวหอม
แม่น เขาสิเจ้าเอาสีไปให้มื้อนั้นอ่านมักมานั้นถอดไข่
มันจะหอมกว่ากัน
เราพอดีทดสอบให้เบิ่งพี่น้องนะ
อัน
บ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องโดนๆทีนึงที่ได้มาถ่ายให้ส่วนมากมีแต่รถเกี่ยวแล้วไปตากแล้วแม่เนาะส่วนมาก
รถเกียร์ไปตากครับอันรถสี
เนี่ยต้องเฮ็ดแนวนี้
นี่พี่น้องนะ
แบบ
ฟาดเขาพี่น้อง
เฮ็ดแต่
ดั้งเดิม
โอ
สมัยโบราณ
เขา
้แน่นอน
เฮา
มาสิไหลน่องเลยเละๆลงเลย
แน่นอน แน่นอนพี่น้องที่ละ สมัยก่อนจังซี่ละ
เครื่องบ่มีเด้เพราะว่าเขามันเป็นเขา คล้ายๆว่าอินทรีย์บ่ใส่สารเคมีบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ใส่สารฆ่าแมลงต่างๆบ่มี ในความธรรมชาติหอม
เมียนเมียนเมียน
คือเก่า
มันย่างเข้ามาหอมห่วยๆพี่น้องหอมห่วยๆอยู่
ไม่ได้ยาใส่ยาฆ่าหญ้า
ต้องเจอแล้ว
มันแตกต่างกันเด้
แล้วเข่าเม็ดงานอีหลีพุ่นละเข่าแล้วพี่น้องละ
แตกต่างกับพวกใส่สารเคมีเด้
ละ แม่นอันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีนี่พี่น้อง
อันนี้เฮ็ดตามรอยพ่อแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผม
ปรัชญาพอเพียง
แต่พอดีถือโอกาสได้จังหวะพอดี มาโท่มเพิ่นนั่นฟาดเขานี่ที่พี่น้องเพิ่นเกี่ยวเขาฟาดคอบ่ได้ค่อยมีเวลาเขาเมีย
โอ้
เกี่ยวเกี่ยวเอง
กลับมาเฮ็ดอีก แต่ว่าเมื่อย
เกี่ยวเองกลัวเอง
กู้เอาเอง
แม่น
ลูกชายข้าดำข้านั่นจะผ่าไว้เวลาเขามาจักเที่ย ก็เลยได้ตอนนั้นนะ
แต่ว่าเมื่อยหลายแต่ว่าก็ กำไรก็คือความสุข
เมียนเมียน
ในตัวที่ได้เฮ็ด
คือว่าเฮาคอยเฮ็ดไปเนาะเฮาบ่ได้เลี้ยงกับของแม่นบ่
แม่น
บ่ได้เลี้ยงเอาของ
บ่ได้เร่งบ่ได้ฟ้าว
แม่น คือว่าหน้ากับของเฮ็ดจังไดก็ได้จังซี่บ่
บ่
คือได้คลิปดอกแม่ได้คลิปแล้วหน้าของนอนเกี่ยวเขาติ
บ่
เออนอนเกี่ยว
แล้วเฮ็ด TikTok ม่วนๆนะ
เออ
หน้าของเฮ็ด TikTok แล้วแม่นนอนเกี่ยวเขาปูสาดทั้งเกี่ยวทั้งนอนสินะ
แล้วปีนี้ใส่ข้าวเหนียวบ่เด้
พี่น้องแล้วแม่นบ่ได้ขอครับพุ่นนี่นะ
บ่ความหมายว่าให้
แม่นเบิด
อยู่ดีก็ต้องให้ได้กินดีบ่แม่นว่าได้กินยาฆ่าหญ้าบ่แม่น
แม่นเฮ็ดกินเองเนาะ
เออมันเป็นจั่งซั้น
เฮาบ่ได้เฮ็ดขายครับผมเฮ็ดไว้กินครับช่วงนี้ ไว้เฮ็ดขาย
ถ้าใช้ สารเคมีหลายมันสิไปสะสมในร่างกายเรามันจะบ่ดีนะ
ครับผมแม่นอยู่
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ครับ อันนี้ไว้เฮ็ดหยังซั่นนี่ตัวนี้ไหม
แต่ตอนนี้ไว้เฮ็ดสีข้าวสนุเขาเอิ้นแต่สมัยี่เก่า
โอ้น พี่น้องนะเขาสนุพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเขาสนุพี่น้อง
ก็ต้องตัดเฟืองออก
เขาตีมันได้บ่ได้เขาอีกบ่บัดนี้หั่น
ได้หลายได้ไปเปิดเบิ่งในเฟืองที่ตัดแล้ว
พี่น้องนะสิเพิ่นฟาดแล้วบัดมีเขาสนุพี่น้อง สาวน้อยเห็นตั้งแต่สาวน้อยน้อยๆพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดยามมื้อแลงจังซี่ล่ะครับผม แม่ใหญ่ตะกี้แม่ใหญ่เพิ่นแม่ของแม่นี่ล่ะเพิ่นพาเฮ็ดนาจังซี่ล่ะเพิ่นตีเขาสนุจังซี่ล่ะครับ โอ้บักหลายเด้อพี่น้องนะนี่หลังจากเพิ่นฟาดแล้วสิมาผีแล้วพี่น้องนะ ตรงเนี้ยโอ้ยังได้อีกหลายตัวอยู่ทนนะ โอ้เราพี่แม่นบ่ได้พี่น้องแล้วเขาแล้วนี่ นี่ละนี่
ตีเฟืองออกไปแล้ว
โอ้นี่แม่นเขาได้อีกนะครับนี่นี่
หัวเฟืองเด้อ หัวเฟืองนั่นล่ะ
เดี๋ยวเขาสนุกเนาะ
งาน
ครับทางนั้นเดี๋ยวทางพ่อใหญ่เพิ่นก็ที่มัดพี่น้องพ่อใหญ่
อันนี้เก็บเฟืองไว้ให้งัว
พ่อปูเพิ่นเก็บเฟี้ยวไว้ให้งัวครับผม แล้วคันนี้มักไว้คุณครับผมนี่คุณ เฮ็ดดีครับพี่น้องนะ พอดีเก็บบรรยากาศเอาเก่าใส่แบงค์โบราณให้พี่น้อง FC เบิ่งครับผมถือโอกาสมาทบจังหวะพอดี หอมห่วยๆอยู่หอมแบบสีเฟี้ยงตะเกียบนะพี่น้องได้กินแบบว่า เอาเข่าเป็นล้อมแล้วก็สีสิครับผม หอมห่วยๆอยู่ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงหน้าบ้านเฮา ปลาอ้อยเพิ่นพี่น้องปลาอ้อยห้องแม่เพิ่นมีสองฝั่งเลยครับ ฝั่งน้ำพุนี่ทางหนึ่งในภาพไปเบิ่งทงหน้าที่เพิ่นเกี่ยวเขาบ้างเดี๋ยวเพราะว่าเป็นหยังคือสิได้เกี่ยวเองแม่นบ่ครับเพราะว่ารถเกี่ยวลงบ่ได้เป็นหน้าห้องพี่น้องหน้าไก่ห่วย
ว่านขา รถเกี่ยว
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศหน้า นะครับ ทั้งพูนพี่น้องละหุ่นทั้งพูนทั้งสุดๆหุ่นหมองที่เขียวหุ่น มาหันที่เป็นห่วยพี่น้องเป็นห่วยเป็นโพงนะครับเนาะบางคนใส่ม่องใส่ป่าครับพี่น้องเป็นดักม่องดักป่าท่านนี้ก็เป็น ป่าอ้อยครับผมที่ทางหน่อยสู้เห็นเบอร์ทีแรกครับผมเป็นป่าอ้อยของเพิ่นนะครับเนาะป่าอ้อยครับผมเนี่ยก็หน้าเพิ่นเบิดเลยครับพี่น้องหน้าเพิ่นสุดพุ่นเลยสุดตรงป่าอ้อยที่เขียวครับผม หน้าคุณแม่คุณย่าน้องอาม นี่ครับเป็นคนกับปลูก ไผ่ ปลูกต้นไผ่ไปกินตอนแรงครับผม ครับหน้าตรงไห้ตรงหน้าเพิ่น บรรยากาศ ตอนแรงๆ บรรยากาศธรรมชาติพี่น้องโอ้สร้างน้อยซุปปีนี้ มาบ่ได้ทันเพิ่นจะเทียครับผมเพิ่นคอยฟาดไปแล้วก็แล้วเพิ่นเอาเขาไปให้อยู่บ้านครับผม เมียเพิ่นฟาดคอยเกี่ยวไปครับผมนี่ เกี่ยวจ้างคนเกี่ยวแล้วก็คอยเก็บเอา จ้างเกี่ยวแน่เกี่ยวเองแน่ครับผม ส่วนมากเพิ่นเลยเกี่ยวมือเองเบิดครับผมส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยได้จ้าง เป็นให้เจ้าน้อยนี่เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องที่ผมจะถ่ายเบิ่งนี่ น้ำให้นี่นะครับเนาะมันจะมีป่ามันคือมาจากโพงมาจากห้วยครับผมก็เสียรถอีแตกรถไถเดินตามพี่น้องมายำแมงดาปลาดุกในไร่ครับผมแมงดาปลาดุกแมงตับเต่าพี่น้อง นี่เป็นปลาอย่างของเพิ่นนะครับเนาะปลาอย่างของคุณแม่ครับผม มันจะเฮ็ดนานพักที่พี่น้องบัดนี้ เฮ็ดนานพัก บรรยากาศธรรมชาติอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เป็นจังหวะถ่ายให้ FC เบิ่งพอดีเลย ว่าค่อยได้ออกมาหาเพิ่นพี่น้องค่าเย็บผ้าอยู่งานด่วนหลาย ว่างานนั่นกระลิ่งนะครับเนาะแล้วก็เฮาก็ขายตั๋ว ไอ้ตะไลครับผม เราไลฟ์ทุกอาทิตย์ครับผม มาเบิ่งนานพักเพิ่นพี่น้องนานพักคุณแม่ เศรษฐกิจพอเพียงอีหลีครับผม <laughs> นี่ครับปลูกผักกินเองครับพี่น้องเนี่ย โอ้ผักเพิ่นคืองามแท้ละ ปลูกผักกินเองคิดพ่อสมัยตั้งแต่น้อยๆพี่น้องจังซี่ล่ะเพิ่นปลูกผักให้กินเอง ผักเพิ่นงามๆ ผักกาดผักบัวผักซี่ครับผม บรรยากาศทุ่งนา เขาก็ฟาดเอาพี่น้องเขาเฮ็ดแบบดีเลย บ่ได้ใส่สารพิษคือเพิ่นว่าน่ะบ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวนี่ครับผมนี่เพิ่นเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่เห็นบ่ เพิ่นใส่ฝุ่นขี้งัวตัวครับ ให้พี่น้องบรรยากาศทุ่งนาตอนแลงๆพี่น้อง ต้นมะฮุ่งพี่น้องนะ ต้นมะฮุ่งก็เต็มต้นเดียวครับพี่น้องนะคุณ ต้นมะละกอเต็มต้นเดียวครับมะฮุ่งต่ำแซ่บแซ่บแล้วต้นนี่ครับผม เต็มอยู่ มะฮุ่ง ปลูกไว้กินเองต้นนี้หลายปีแล้วพี่น้องต้นนี้หลายปีแล้วเด้ ได้กินตลอดดกคักดกแน่ครับพี่น้อง พี่น้องปะไปกินน้ำ เจอโคไปกินแล้วก็แม่กินของน้าเฮง อากาศดีดีหอมเฟี้ยงห่วยๆครับผมหอมเฟี้ยง ครับผมมาหอดคุณแม่เพิ่นก็ให้ของให้เลยพี่น้องนะ เอาไปลองกินก่อนครับผมเดี๋ยวจังกินอีก ค่ำละพี่น้องบรรยากาศค่ำละ
เอาไปหนึ่งก้อนเอาอันสีไปหนึ่งก้อน
หอมนะแม่เนาะ คือตะกี้ที่จังอันเฮ็ดหน้าอันพ่อแย่อยู่ข้างโขงนะ
หอม
ก็ไปล่างไปแยงกินนะ มันหอม
เขาเกษตรอินทรีย์บ่มีสารเคมี มันก็หอมจังซี่แหล้วธรรมชาติ
จ้าน้อยเสียไปลองเป็นสีเบิ่งพี่น้องว่าสิหอมจำใด
เขาไม่
ขอไหมครับผม
เขาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า
พันเดียวกันจะบ่สิเจ้าให้มึน
บัวคนละขั้นอันนี้เขาเนี่ย
ต้นนั้นหอมหอมไม่ต้นกันเลย
อันนั้นเขาดอนเขาก็ขอ
อันนี้กขหก
นี่ครับ นี่เจ้าพี่น้องนะ
กขหก
มืดละพี่น้องมืดละ
เปลี่ยนพันธุ์เขา
อากาศมืดมืด ครับพี่น้องมันนี่กะ มาคำพี่น้องค่าเย็บผ้า เย็บผ้าแล้วเพิ่นมาขายปลาก็เลยซื้อปลามาครับใบพุละโตครับผมเอามาให้แม่ตัวหนึงนะครับเนาะ มาหอดเพิ่นกะกำลังฟาดเข่าครับผมแม่เพิ่นกะก็พอเพิ่นกะให้เข่าให้ไปสีกินก่อนมาใส่ได้แล้วครับผม สักหน่อยว่าได้มาซอยครับผมแบบว่าค่างานด่วนเนาะว่าได้มาซอยเพิ่น เพิ่นก็คอยเฮ็ดอยู่นี่ครับครับสองเถ่าสามเถ่าเพิ่นครับพ่อปู่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่สามคนครับผม คอยเฮ็ดคอยเกี่ยวไป ครับพี่น้อง ครับวันนี้กาซีขอฝากไว้เท่านี้กันครับผมขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะขอบคุณ FC ที่ไปร่างแรงใจให้ซองสร้างหน่อยพาเพื่อนมาโดยตลอดครับผมวันนี้มาเฮ็ดคลิปแบบว่าเอาของเอากับของมาให้แม่ครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ก็ให้แม่ครับพรอำลาเพื่อ FC นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผมจังซี่แหละพี่น้อง
<laughs>
บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติครับผมมันมีไฟครับผมเป็นไฟต่อจากหมอแบบครับผมไฟฟ้ามาซ้ำหอกกับอีบุดดอกพี่น้องไฟฟ้าสีเขามาครับผมครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีไม่ใช่ครับ